วันนี้ ซุกินี่ในสวนติดลูก สามลูกโตๆพอเก็บกินแล้วค่ะทุกคน โอ้ยไม่ใช่สามสี่ลูกสี่ลูกเลยดู นี่ โหลูกนี้ก็โตมากแล้ว กินไม่ทันเลยแหละทีนี้ นี่เหลืออยู่อีกสามลูกนะคะต้นนี้ แล้วก็ต้นต้นแรกนั้นก็เหลืออยู่สี่ลูกเลยเป็นเจ็ด แปดลูก แปดลูกแล้ว ต้นนี้อีกสองสามลูกที่กำลังโตมาก็มีค่ะดู นี่ โอ้โห นี่ โอ้โหทุกคน ได้สี่ลูกเลยค่ะวันนี้นี่ ซุกินี่ ซุกินี่ได้สี่ลูก โหแล้วก็ดูนะ ดูพริกของแม่ลินก็ติดลูกแล้วค่ะ นี่ เป็นพริกแบบยาวด้วย พริกยาวอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยหลุด <laughs> ทุกคน กำลังว่าจะจับโชว์หน่อย หลุดเลยเป็นแบบยาวๆนี่นะคะ นี่ แล้วก็มีลูกอยู่อีกในนี้ กำลังติดดอกติดลูกมาอีก สามสี่ลูกค่ะนี่นะ แล้วก็ดอกก็มีนี่ติดดอกด้วยต้นเดียวนะคะ โหต้นนี้ ต้นนี้มันเป็นต้นที่มันหักอะตอนนั้นตอนนั้นมันหักนะแล้วก็ ติดลูกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ติดลูกสิติดดอกนะต้องเรียกว่าติดดอก ต้นนี้ก็ติดลูกแล้วค่ะนี่ ลูกนี้ไม่ยาวเท่าไหร่นะต้นเขาเล็กมากเลย ต้นเล็กมากแล้วก็ ติดลูกพอประมาณก็โอเคอยู่นะนี่ก็สามลูกสี่ลูกเลย ต้นเนี้ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าอยู่ โอ้โหติดทุกต้นเลยค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็ติด ต้นนี้สามลูกเลยโตๆดูสิ ต้นนี้ก็ติดนะ ว้าวดีใจแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะทุกคน ผักเบี้ยมะลินก็กำลังเกิดค่ะนี่ดูสิ ผักเบี้ยมันกำลังเกิดแล้วเราเดินไปเดินมานี่ก็ เหยียบมันนะคะโอ้ เนาะ เดี๋ยวมาดู ถั่วดิฉันก็ เริ่มติดลูกแล้ว ว้าว มีลูกเล็กๆให้เห็นแล้วค่ะทุกคน นี่ ลูกถั่วลูกเล็กมาแล้ว สองลูกเลย ติดดอกออกผลแล้วค่ะนี่ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นลูกเล็กๆว้าวว้าวว้าว ผัก อุ้ย นึกว่าดอกผักตกใจหมดเลย ดอกหญ้า เนี่ยผักอันนี้มันแมลงมันกินนะ แม่ลินก็ผักมันเยอะแม่ลินก็กินไม่ทันเนาะ ทั้งทั้งผักทั้งหญ้าทั้งอะไรด้วย กินไม่ทันเลย อันนี้คือผักอะไร โอ้ อันนี้คือ กะหล่ำค่ะ อันนี้กะหล่ำ คือตอนปลูกอะปลูกแล้วก็ลืมจำไม่ได้ว่าเราปลูกอะไรไปบ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็น คะน้าไหม เอ้ย อะไรนะ ผักคะน้าหรือว่าผัก กะหล่ำดอก อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ต้องรอดูตอนผลผลิตที่ได้ค่ะว่าเป็นยังไง ปลูกแล้วก็ลืม ปลูกแล้วก็ลืม เนี่ย นี่น่าจะเป็นกะหล่ำดอกไหมอะเนี่ยนะ เริ่มติดดอกแล้ว โห ดูสวนผักนะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าป่าเนาะ อากาศมันร้อนเกินขี้เกียจเดินค่ะ เดินไม่ไหว ก็เลยมาอยู่ในสวนผัก อันนี้ก็เป็นพวกตระกูลฟักทองนะคะ อันนี้เป็นฟักทองน้ำเต้านะ นี่ สวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็นฟักทองปกติ โอ้ยเดี๋ยวแม่ลินจะจับยอดมันขึ้น ให้มันไต่ขึ้น บนไอ้นี้ก่อน ให้เขาไต่ขึ้น เราต้องช่วยเขาด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีเขาก็หา ที่ไต่ไม่เจอเนาะ ต้องช่วยเขา โอ้โห ไปทางไหนดี ชื่นชมสวนผัก มะเขือเทศก็ติดลูกอ่อนแล้วค่ะ ตรงโน้นนะ ตรงโน้นติดดอกแล้ว เนี่ยก็เอาไม้มาเสียบไว้ให้เขามีที่ค้ำยันเขาเนาะ อืม ทางนี้ อุ้ย แตงกวา <laughs> แตงกวาลูกเดียวที่ต้นเดียวที่สามีซื้อมาให้ ตอนนั้นทำท่าว่าจะตายแล้วนะคะ ทุกคน ตอนที่ฝนตกเยอะๆเนาะ ทำท่าว่าจะตายแล้วแม่ลินก็ เอามามัดไว้กับค้างนี่ให้เขาขึ้น ติดลูก โอ้โห ลูกนี้ สักสัปดาห์หน้าน่าจะได้กินอยู่นะ นี่ลูกอ่อนๆเลย ประมาณนี้แหละกำลังหวานนะ แต่ว่าเสียดายรอให้เขาโตกว่านี้ก่อนค่อยกิน แล้วก็ติดลูกอ่อนอีกสองลูกค่ะนี่ หนึ่งลูก สองลูกตรงนี้นะ ลูกเล็กๆ โอ้ได้สักสามลูกนี่ก็ถือว่าดีแล้วค่ะ มีอีกไหมข้างล่างไม่มีนะ แล้วก็ เหมือนยอด หักไป ยอดเขาหักไปแล้วค่ะ ก็คงจะไม่โตแล้วมั้ง ไม่แตกยอดมาอีกเลย เป็นต้นเดียวเพียวๆเลยค่ะนี่ แตงกวา ติดลูกอยู่นะ ได้กินอยู่ แล้วก็มาดูสลัดตรงนี้ค่ะ สลัดนี่แม่ลินก็ยังไม่ได้เก็บเลยอะ อ๋อ เดี๋ยววันนี้ว่าจะเก็บสลัดนี้ไป ไปกินค่ะเดี๋ยวนะ เพราะว่ามันโตมาแล้ว กว่ามันจะเป็นติดดอกก่อนมัน เรากินไม่ทัน วันนี้ต้องกินก่อนค่ะ เด็ดดึงขึ้นมาก่อน นี่ อย่างงามเลยผักสลัดค่ะทุกคน สลัดสดๆจากสวนปลูกเองกินเองค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก ไม่เยอะนะสวนผักปีนี้ <laughs> ขี้เหร่มาก นี่ มันมีแค่นี้เองค่ะ แล้วพวกนี้ก็เป็นพวกใบพาสลีย์เป็น ผักชีเนาะ ผักชีของฝรั่ง ใบพาสลีย์อะค่ะ ส่วนผักสลัดตรงโน้นเขียวๆนี่มะลินก็เด็ดไปบ้างละ เด็ดไปกินนะ แล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่ เด็ด มันเป็นแบบเด็ดยอดนะคะทุกคน อู้ผักเบี้ยมะลินก็กำลังออกมาเยอะแยะเลยดู นี่ เนี่ยอันนี้ก็คือผักเบี้ยนะคะ ผักแพงพวย ผักแพงพายเนาะ นี่ สลัดที่เด็ดไปกินแล้วเขาก็เกิดขึ้นมาอีกค่ะ นี่นะ ต้นไหนที่เรายังไม่ได้เด็ดเขาก็ขึ้นมา ส่วน เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งนี่ ปีนี้ ได้แค่นี้เองค่ะ โตแค่นี้เอง ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหิมะได้หรือเปล่านะ ต้องรอดูปีหน้า เอ่อ ปีนี้มะลินก็จะปล่อยไว้แบบนี้แหละ เผื่อเขาจะแตกหน่อขึ้นมาเนาะ อ๋อ มีไอ้นี่ โอ้ เพิ่งเห็น ไม่ได้สังเกตเลยค่ะทุกคน ไม่ได้สังเกตเลยว่ามีไอ้นี่ด้วย โหระพาเราก็รอดอยู่นะทุกคน โหระพาฝรั่ง โหระพาไทย <laughs> รอดอยู่ รอดอยู่ แล้วมีเวลาอีกเดือนหนึ่งนะสำหรับการเจริญเติบโต <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเดือน เอ่อ เดือนอะไรนะ เดือนกันยาก็เริ่มหนาวแล้วค่ะเนี่ย เราก็ไม่โตแล้วแหละ ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เราดูว่าหนึ่งเดือนหลังจากนี้เขาจะโตมากน้อยแค่ไหนค่ะ แต่วันนี้ก็โอเคแล้วแหละ เพราะว่ามัน มันได้เก็บ เอ่อ อุ๊ย ตั๊กแตน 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 ไต่ขา เพราะว่าวันนี้ได้เก็บสลัด สลัดแล้วก็ซุกินี่ ซุกินี่ไปกิน นี่ค่ะทุกคน ผักสวยๆสดๆจากสวน ปลูกเองกินเองกับแม่บ้านคนไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับชีวิตเรียบง่ายบนภูเขานะคะ นี่ กับบรรยากาศวันนี้คือ เมื่อวานนี่ร้อนมากเลยนะ แล้ววันนี้ก็คิดว่าน่าจะร้อนอยู่ เพราะว่า นี่ยังไม่ทันเที่ยงวันเลยแดดออกมาเยอะแล้วค่ะ เวลาตอนนี้สิบโมงกว่าๆนะ แดดออกมาเยอะแล้ว คาดว่าน่าจะต้องร้อนมากๆ เมื่อวานนี้เข้าไปในเมือง ไปซื้อกับข้าว อุณหภูมิในเมือง สามสิบ องศาค่ะเพื่อนๆ ร้อนมากเลยนะ แล้วก็แม่ลินก็คัน มันเหมือนกับมีโดนยุง โดนอะไรกัดแล้วก็เกา ตุ่มขึ้นเป็นแผลเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ตามแขนตามขา วันเป็นวันง่ายๆสบายๆนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับ เพื่อนๆท่านผู้ชมคนไหนที่เข้ามาดูแม่ลินเนาะ ก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้กำลังใจเนาะก็ฝากกดติดตามแม่ลินด้วยนะคะทุกคน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ